สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ cocochannel ครับ วันนี้จะมาคุยกันถึงเรื่องคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อนๆที่ใช้คอมพิวเตอร์ทำงานกันอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับ ที่ทำงาน work from home นะครับ ผมว่าส่วนมากก็คงเป็น windows10 นะครับ วันนี้ผมมีเทคนิคดีๆในการจะมาดูแลคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆนะครับ ที่ใช้ windows10 กันนะครับ ที่ใช้งานไปแล้วมีความรู้สึกว่าเครื่องมันช้าเครื่องมันอืด นะครับ เดี๋ยวนี้จะมีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำกัน เพื่อจะทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา เร็วขึ้นนะครับผมเดี๋ยวไปดูครับว่าทำยังไงครับ โอเคครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เรามาตรงหน้าจอคอมนะครับ มาตรงคำว่า This PC ตัวนี้นะครับตัวนี้ถ้าของเพื่อนคนไหนไม่มีคำว่า This PC นะครับ ให้มาตรงมุมซ้ายล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกขวาเลยครับ คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกตรงคำว่า File Explorer นะครับ ตัวนี้นะครับ File Explorer คลิกเข้าไปเลยครับ เสร็จแล้วสังเกตทางด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะมีคำว่า This PC อยู่เห็นไหมครับ นี่คลิก This PC นี่มันจะมาในหน้าจออย่างนี้ ที่มี Drive C Drive E Drive F นะครับ มีสามไว้อย่างนี้ หรือถ้าของใครที่มี This PC อยู่หน้าจออยู่แล้วนะครับ ก็คลิกขวาแล้ว Open หรือว่าจะดับเบิลคลิกก็ได้นะครับ มันก็จะมาหน้าจอตัวเดียวกันนะครับผม โอเค พอเรามาในหน้าจอตัวนี้แล้ว <coughs> นะครับ ให้เราคลิกขวาตรง Drive C ครับ Drive C เนี่ย ของเพื่อนๆบางคนอาจจะมีแค่ Drive C ไดเดียวนะครับ แต่ของผมผมมีอยู่3 Drive C 4 ไดรวมทั้งไดที่เป็นCD นะครับ3ไดหลักของผมเนี่ยคือได C เนี่ยจะลงโปรแกรม ลง Windows ลง Office ลงเกม ลงอะไรต่างๆนะลงได C ทั้งหมดนะครับ ส่วนได E ของผมเนี่ยเก็บข้อมูล พวกไฟล์เอกสารได E ได F ก็จะเก็บพวกรูปนะครับ มันก็จะมี3ไดแต่ของเพื่อนๆอาจจะไดเดียวหรือ2ไดก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ ให้เรามาตรงได C ก่อนเลยครับ เริ่มจากได C ซึ่งเป็นไดหลักในการลงโปรแกรมนะครับ ให้เราคลิกขวาครับ แล้วก็เลือก property ตัวล่างสุดครับ พอมันขึ้นหน้าต่างตัว ได C property นะครับ ให้เรามาเลือกแท็บที่2นะครับคำว่า tool นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกตรง tool เลยครับ เสร็จแล้วให้เรามาคลิกเลือกตัวล่างครับคำว่า optimize นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคเอาไหมพอเข้ามามันก็จะโชว์3ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะสั่ง optimize นะครับคำว่า optimize drive C หรือไดต่างๆ เนี่ย ก็คือเป็นการจัดเรียงข้อมูล ให้กับตัวWindows ตัวคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ เพราะผมคิดว่าเพื่อนๆหลาย ๆ ท่านตั้งแต่ซื้อคอมพิวเตอร์มาลง Windows ใช้มาเนี่ย อาจจะเป็นปี 2 ปี 3 ปีแล้ว ไม่เคย จัดเรียงข้อมูลเลยนะครับ การจัดเรียงข้อมูลหมายถึงการเคลียร์ไฟล์พวกไฟล์ cache ไฟล์ขยะของเครื่อง จัดเรียงข้อมูลให้มันมาอยู่ใน เขาเรียกอะไรให้มันมาอยู่รวมๆกัน เพื่อจะง่ายและก็เร็วในการจะค้นหานะครับ ถ้าเป็นมือถือก็เหมือนคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำไปนะครับ เป็นคลิปที่เกี่ยวกับการลบ cache ในโทรศัพท์ นะครับ มันจะคล้ายๆกันคือลบไฟล์ขยะ เพราะว่าตัวคอมพิวเตอร์ของเราบางครั้งเรามีการโหลดเกมมาโหลดโปรแกรมมา หรือลบเกมทิ้งไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับลบโปรแกรมทิ้งไปแล้วมันก็ยังมีไฟล์ขยะค้างอยู่ที่เครื่อง นะครับ ถ้าเราเปรียบเสมือนคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยแล้วเรา โหลดรูปหรือโหลดโปรแกรมมาสัก10โปรแกรมนะครับ โปรแกรมที่1ถึง10อย่างเงี้ยนะครับ เราโหลดมาแล้วเราลบโปรแกรมที่2 4 6 8ลบทิ้งไปแล้ว นะครับ มันก็จะเหลือโปรแกรมที่1 3 5 7 9ใช่ไหมครับ มันจะเหลือสับว่างอย่างนี้ มันจะมีช่องว่างระหว่าง1กับ3 3กับ5มีช่องว่างอยู่นะครับ เวลาสมมุติว่าเราต้องการจะใช้โปรแกรมที่ 7 เครื่องมันก็จะวิ่งจาก1แล้วมาช่องว่าง 3 มาช่องว่าง 5 มาช่องว่าง 7 นะครับ มันจะใช้เวลานาน กว่ามันจะมาเจอ 7 แต่ถ้าเราจัดการทำการ optimize มัน หรือจัดเรียงข้อมูลให้มันอ่ะ มันจะรวมเอาพวก3 5 7 9 เนี่ย ขยับมา ใกล้ 1 มากที่สุด หรือติดกับ 1 เลย นะครับ มันจะลดช่องว่างหรือว่าจัดช่องว่างออกไปเลย ฉะนั้นเวลาเราสั่งงานว่าเราต้องการโปรแกรมที่ 7 นะ มันก็จะวิ่ง 1 3 5 7 มันจะไปถึงเร็วเลย ประมาณนั้นนะครับ นี่คือการจัดเรียงข้อมูลคือการทำให้ คอมพิวเตอร์ทำงานเร็วขึ้นนะครับ หาข้อมูลได้เร็วขึ้น เราก็ทำงานได้เร็วขึ้นเหมือนกันนะครับผม โอเค ให้เรา คลิกข้างบนก่อนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ กด Shift ก็ได้ครับ กด Shift แล้วคลิกตรงข้างล่างครับ ตรงได F ครับ เสร็จปั๊บมันก็จะคลุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราก็มากดตรง Optimize นะครับ คลิกเลยครับ Optimize นี่นะครับ มันก็จะทำการ run นะครับ ทั้งหมดเลย เห็นไหมครับ มันก็จะ run ได E กับ F ข้อมูลน้อยนะครับ ข้อมูลน้อย มีข้อมูลน้อย มันก็จะ run แป๊บเดียวเสร็จ เนี่ย เสร็จแล้ว เร็วเร็วมากเลย แต่ได C อ่ะปกติแล้วจะ run ช้ามาก เพราะว่าเป็นไดที่เก็บข้อมูล เก็บโปรแกรม ไม่ใช่ไม่เก็บข้อมูล เป็นไดที่เก็บโปรแกรมทั้งหมดในเครื่องนะครับ เวลาเราเปิดเครื่องปิดเครื่องลงโปรแกรมลบโปรแกรม run ไฟล์ลิงก์งานเข้าอินเทอร์เน็ต จะใช้งานได C เป็นหลักเลยนะครับ ฉะนั้นแล้วในได C มันก็จะมีไฟล์ขยะค่อนข้างเยอะ นะครับผม แนะนำให้ทำนะครับทำหลังจากเลิกงานตอนเย็น ถ้าเป็นที่บ้าน ทำก่อนนอนก็ได้ทำทิ้งไว้ก่อนนะครับ มันจะใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าเราทำแล้วเราก็นอนเลย หรือสมมติเลิกงาน5 โมงอันนี้5 โมงเลิกงานปุ๊บทำตั้งไว้เลย แล้วก็ออกลงไปข้างล่าง หรือออกไปหาข้าวกินกินขนมเล่นกับลูกทำนู่นทำนี่เตะบอลเสร็จกลับมา2 ทุ่ม3 ทุ่มมา มันก็น่าจะเสร็จแล้ว นะครับผมจะได้ไม่เสียเวลาด้วยนะครับ มีเมื่อถามว่าทำบ่อยได้ไหมทำบ่อยได้ไหมก็ได้ครับ ถ้าเครื่องเราใช้งานเยอะทำบ่อยก็ดี นะครับ แต่ถ้าใช้งานไม่เยอะนะครับ ใช้งานน้อยอ่ะก็ไม่ต้องบ่อยก็ได้ เพราะการ defrag คือการจัดเรียงฮาร์ดดิสก์ ช่วง defrag เนี่ยฮาร์ดดิสก์จะทำงานค่อนข้างหนักนิดนึง นะครับ ทำไม่ต้องบ่อยก็ได้ถ้าข้อมูลไม่เยอะ ถ้าเยอะก็อาจจะสักเดือนละครั้งหรือ2 เดือนครั้งก็ได้นะครับ จัดเรียงมัน โอเค อันนี้ตอนนี้ก็คือต้องรอครับ รออย่างเดียวเลย นะครับ โอเคครับ เสร็จแล้วนะครับ มันก็จะ defrag เสร็จแล้วนี่นะครับ เสร็จหมดแล้ว นะครับว่าจะเสร็จไม่เสร็จเราดูตรงวันที่เนี่ย ตรงพอเรา defrag เสร็จแล้วเนี่ย มันจะลงเป็นวันที่ปัจจุบันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นวันที่ณ เวลา วันที่แล้วก็เวลาณปัจจุบันที่เราทำนะครับผม โอเค ทีนี้ก็เสร็จแล้ว ทีนี้ก็ close ออกมาเลยครับ เนี่ย close แล้วโอเคออกมา ปิด แล้วก็ restart หนึ่งครั้งนะครับ shutdown แล้วก็สั่ง restart หนึ่งครั้ง พอบูตขึ้นมาใหม่ทีนี้แล้วก็ใช้งานได้เลยปกติแล้วนะครับ จะเร็วขึ้น เร็วขึ้นในระดับหนึ่งแหละ ผมรับประกันได้เพราะว่าผมเคยทำมาแล้วมันเร็วจริงๆครับผมสำหรับเครื่องที่ไม่ได้ทำมานานนะครับ แต่สำหรับเครื่องใครที่เพิ่งไปลง Windows มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยอาจจะไม่ค่อยเห็นต่าง นะครับผม โอเค หากใครเห็นว่าคลิปนี้พอจะเป็นประโยชน์นะครับ ในการดูแลคอมพิวเตอร์ ในการจะใช้งานคอมพิวเตอร์ให้เร็วขึ้นในยุค work from home อย่างนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ แล้วลืมกดรูปกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมจะนำมาเสนอในโอกาสต่อไปอ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ